แล้ว
4 วัน 12 ชั่วโมง
4 วัน อ๋อ เป็นไงบ้างครับ ในขณะที่เสียชีวิตไปอ่ะ
อันดับแร กที่เห็นนะก็ สิ่งแรกที่เห็นหลังจากที่เรารู้ตัวก็คือ มันทำไมมืด
อืม
พอมันมืดเสร็จ หาน้ำกินไม่ได้
อืม
สิ่งที่ พอหลังจากนั้นอ่ะ เราก็เริ่มรู้อีกว่าเวลามันหยุด4 วันของที่เนี่ยเราก็นับได้แค่ว่า4 วันของที่เนี่ยเท่ากับ40 ปีของที่นู่น
แล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงบรรยากาศคือที่เราไปเห็นสิ่งที่ไปเห็นน่ะ
บรรยากาศมันก็เหมือนที่นี่แหละแต่แค่มันไม่มีแสงให้มันไม่มีแสงไปถึงแล้วก็ อากาศร้อนไหมร้อนกว่าที่หน่อยนึง
มันมืดเหรอ
มันมืดก็กึ่งๆเหมือนก็ฟ้าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะฟ้าฝนจะตกอ่ะทำท่าฝนจะตกอะอะไรประมาณเนี้ยหรือประมาณสัก6
อืม
โมงเย็นน่ะมืดอย่างนั้นน่ะทั้งวันทั้งคืน
เหรอ แล้วเรากินอะไรได้กินเอาหงอาหารได้
กินได้เราอยากกินอะไรเราแค่คิดมันก็มาให้เห็นแล้วอ่ะเราแค่หรือแค่เราคิดว่าเราอยากจะไปเซเว่นอ่ะเซเว่นก็โผล่มาตรงหน้าแล้ว
เออ
แต่ที่นั่นไม่มีน้ำให้กิน
หิวไหมมันรู้สึกหิวไหมครับ
หิวไหม ตอบไม่ได้ว่าหิวไหมมันอยู่ที่ว่าถามว่ามันหิวไหมมัน ตอนนั้นผมตอบไม่ได้ว่าหิวไหมมันไม่รู้สึกว่าหิว
แล้วเจอคนไหมครับมีคนอื่นไหม ในที่เราไป
ในความเป็น ตอนที่หลับตอนที่ต้องบอกเลยว่าตอนที่ไปเนี่ยถามว่าเจอคนอื่นไหมเจอแต่เขาผมเจอ ในแบบอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบว่าคนเดินไปมาแบบเนี้ย ผมอยู่อีกที่หนึ่งคือผมอยู่อีกที่หนึ่งเหมือนกับว่าอยู่บ้านตัวเองแล้วมอง ต่ำลงไป ทำให้เราเห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ยืนอยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวสมมุติเนี่ยเรากำลังเดินสวนกันไปสวนกันมาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องไปทางเดียวกันแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยยืนอยู่ตรงกลาง แล้วเขาก็ เป็นคนบอกว่าคนเนี้ยไปไหนและคนเนี้ยไปไหน
อืม
คุณจะทำบุญร่วมกันมาสักแค่ไหนแต่งงานกันมาสักแค่ไหนสัญญาอะไรมาสักแค่ไหนถึงเวลาตรงนั้นอ่ะคุณต้องจากกันทุกที
อืม
คุณทำบุญมามากน้อยแค่ไหนเหมือนกับว่าคุณทำดีคุณได้ไปในภพภูมิที่ดีคุณทำชีวิตไม่ดีคุณได้ไปในภพภูมิที่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย เขาชี้เลยว่าทางเนี้ยคนนี้ไปทางเนี้ยคนเนี้ยไปทางนี้ซึ่งทางนึงอ่ะมีคนไปโคตรเยอะ อีกทางนึงอ่ะคนไปโคตรน้อย ทำให้เรารู้เลยว่า ตรงนั้นน่ะคือคนที่กำลังจะบอกว่าคุณจะได้ไปหรือนรกหรือสวรรค์ นรกหรือสวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลครับอยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่นี่อยู่ที่ใจคุณนี่แหละ ใจคุณมันคือแบบคือนรกก็หมายความว่าคุณทำ อะไรไม่ดีแล้วคุณรู้สึก ร้อนเนื้อร้อนใจเป็นทุกข์กระวนกระวายจนในที่สุดว่า คุณอยู่ลำบากอ่ะเหมือนแผ่นดินลุกเป็นไฟอ่ะทำให้คุณอยู่ไม่ได้นั่นน่ะคือนรก ในขณะที่คุณทำอะไรดีๆแล้ว ผลที่คุณทำขึ้นอ่ะตอบแทนไปกับคนต่างๆนานาทำให้คนรู้สึกดีด้วยมันก็เป็นมันส่งผลดีกับคุณมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามีความสุข อยู่สุขสบายเหมือนคุณอยู่สวรรค์นั่นแหละ เหมือนกันนรกกับสวรรค์อยู่ที่นี่ ผมหลับไป4วันถามว่า4วันของที่เนี่ย40เท่ากับ40ปีของไอ้นู่นอ่ะผมบอกเลยว่าผมได้ศึกษาทั้งหมด นรกกับสวรรค์ ศาสนา เขาสอนเหมือนกันหมดทุกคนเขาสอนเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นศาสนาทุกศาสนารวมกันอ่ะ เป็นความ มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวก็คือ สอนให้ทุกคนน่ะหลุดพ้น จากบ่วงแห่งความทุกข์ แต่ เป้าหมายต่างกัน สิ่งที่เป้าหมายต่างกันก็คืออย่างผมขอเรียกว่าสายขาวกับสายดำดีกว่าอย่างสายขาวคือเขาสอนเพื่อให้หลุดพ้นจากการพ้นทุกข์ แล้วก็เดินสู่ความสงบนั่นคือสายขาวเขาสอนมาในขณะที่สายดำเขาสอนให้รู้เหมือนกันแต่ เป้าหมายเขาต่างกันต่างออกไปตรงที่ว่า เป้าหมายของสายดำเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เขาจะสะใจแล้วก็ มีความสนุกเป้าหมายของเขาเรียกอะไรเป้าหมายของสายดำก็คือ เขาจะรู้สึก สนุกกับการได้ ลงโทษ หรือการได้คนที่ได้ทำผิดอ่ะได้รับโทษเขาจะรู้สึกสะใจ เหมือนกับว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับผมก็คืออ่ะผมเล่าต่อแล้วกันหลังจากที่ผมได้ เห็นอะไรหลายๆอย่างไป สิ่งเดียวที่ก่อนที่ผมจะกลับมา ก็คือผมได้เห็นตัวตนของผมอีกคนนึง โผล่ขึ้นมาตรงหน้าผมเนี้ย เขา ถามผมว่าเขาพูดกับผมไม่ใช่ถามผมเขาพูดกับผมว่าผมอะ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่มาโคตรนานแล้วนะผมก็งงเหมือนกันว่าเขาพูดว่าอะไร จนในที่สุดว่าผมก็บอกว่าผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับไปในที่ที่ผมอยากมาเขาถามผมว่ามีอะไรมาแลก ผม เนรมิตเงินเป็นร้อยพันล้านเป็นร้อยล้านพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแบบเกินจะขนานับ ยกให้เขาเขาทำแค่นี้ เงินทั้งหมดนั่นน่ะ กลายเป็นเถ้าธุลี ต่อหน้าต่อตา เงินที่แบบว่าอยู่ที่เนี่ยคุณจะรวยจนแบบว่าคุณซื้อโลกนี้ได้เลยอ่ะเขาทำแค่นี้เงินนั่นน่ะกลายเป็นเถ้าธุลีต่อหน้าต่อตา ในขณะที่อ่ะ เป็นผมนะเงินไม่มีค่าละ ก็กลายเป็นว่า เฮ้ยถ้าเงินไม่มีค่าสำหรับกูกูก็ ลองหาเหล้าที่มันชอบกินราคาแพงที่สุดเท่าที่กูจะหาได้ก็นึกมา แล้วก็ยื่นให้เขา เขารับไหมเขารับ เขาเปิดขวดเองด้วย แต่เหล้านั้นน่ะ กลายเป็นน้ำล้างตีนเขาไปแล้ว มันไม่มีค่าไปแล้วเหล้าขวดนั้นราคาเป็นล้าน2 ล้านอาจจะเป็น10 ล้านก็ได้ยังกลายเป็นแค่น้ำล้างตีนของคนคนนึงกลายว่ามันเป็นใครวะอะไรประมาณนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันจนในที่สุด เขาใส่หัวแล้วเขาก็ทำแค่นี้ ผมตื่นเลย
แล้วนอนอยู่ที่โรงพยาบาลไหนฮะ
โรงพยาบาลพิจิตร
ตอนนั้น
ทีมผมได้หลังจากนั้นอ่ะหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมา สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ2อย่างก็คือคำถามแรกคือ กูอยู่ที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน ผมไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะที่เนี่ยคือโรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน และนี่ที่สุดคำถามที่2ตามสิ่งที่2ตามมาก็คือ น้ำอยู่ไหน น้ำไปไหน อยากกินน้ำแต่กลายว่าก็ยังกินไม่ได้เพราะว่ายังคาสายออกซิเจนกับท่อส่งอาหารอยู่ ต้องรอไปอีกประมาณ5 วัน 6 วันมั้ง ด้วยความที่ว่าอยากกินน้ำแต่ไม่ได้กินแต่มันไม่เสียสารอาหารอ่ะมันก็คือยังรับสารอาหารกับน้ำทางน้ำเกลืออยู่ไง
อืม
ก็เลยยังรออยู่ได้จนในที่สุด เขาก็ถอดสายออกทั้งหมด สิ่งที่เห็นก็คือ สาย4 นิ้วเนี้ยหัก4 นิ้วนี้นะครับหัก เนี่ยในเนี้ยมีเหล็กดามอีก3อัน ตรงนี้ เอวข้างขวามีดามอีก3อัน ฟันดามอีก64อันเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่64อันฟันอ่ะฟันดามอีกประมาณ38อันเบ็ดเสร็จผมใส่ เหล็กทั้งหมดอ่ะประมาณ64อันอ่ะ
คืออุบัติเหตุนี้อุบัติเหตุอะไรบ้างครับ
พายุถล่ม
พายุถล่มที่ไหนครับเนี่ย
เขาลูกช้างครับ พ้นจากโค้งเขาลูกช้างอ่ะจะเป็นทางตรงเข้า วังไร่
ครับ
จะเป็นทางตรงสี่เลนเข้าวังไร่
ครับ
นั่นแหละครับ พายุถล่ม
แล้วโดนรถเหรอครับหรือว่าโดนอะไร
ขับมอไซค์กำลังกลับบ้าน
ครับ
ก็หอบไปทั้งคนทั้งรถคนกับรถอ่ะเท่าที่สอบถามจากทางกู้ชีพ ก็คือหลังจากที่เริ่มจำความได้ก็ถามจากทางกู้ชีพก็คือแล้วก็ถามจากเพื่อนผมด้วยก็คือเขาบอกว่า กู้ชีพเล่าให้ฟังว่าผมกับรถห่างกันประมาณ20 เมตรอะ
คือลมอ๋อพายุ
ลมหอบคนไปทางรถไปทาง
พัดตัวเราไป อ๋อช่วงเดือนไหนครับเนี่ยปีไหนครับเนี่ย
ประมาณวันที่ไม่ใช่วันไปไม่เป็นประมาณแล้ววันที่5 สิงหาคมปีที่แล้วปี2562
ครับอ๋อก็โชคดีที่ยัง ผ่านพ้นชีวิต วิกฤตตอนนั้นมาได้แล้วยัง จะเรียกได้ว่าเหมือนตายมาแล้ว4 วัน ที่บอกก็คือ
ก็ ต้องเรียกว่าตายเลยดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่ตื่นขึ้นมา
อืม
ความจำเนี้ยยังคาอยู่นะแต่ความจำเดิมของผมอะ ความจำเดิมของความเป็นตัวตนของผมคนเดิมอะผมไม่เหลือเลย ผมกล้าพูดได้ว่าทุกวันนี้ผมกับคนเดิมอะ
ลืมไปหมดเลย อืม
ไม่ใช่คนคนเดียวกัน จนในที่สุดอ่ะเวลาก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนในที่สุดผมได้กลับบ้าน
ครับ
บ้านที่ผมกลับไปผมยังคิดว่าไม่ใช่บ้านผมเลย ทั้งที่มันเป็นบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่เกิด
อืม
ก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่บ้านผม ผมต้องใช้เวลาอีกประมาณหลักเดือนน่ะจนในที่สุดผมเริ่มจำแม่ผมได้ เริ่มจำเพื่อนผมได้ เริ่มจำพ่อผมได้ เริ่มจำทุกๆคนได้ แต่ความจำมันกลับมาไม่หมดนะ
ครับ
มันหมายความว่าผมกลายเป็นคนอีกคนไปเลย ไม่ใช่คนคนเดิม ผมต้องบอกว่าผมเริ่มพูด ผมเริ่มสังเกตตัวเองว่า ผมเริ่มพูดอย่างมีเหตุผล เริ่มพูด เริ่มมีธรรมะเข้ามาแทรก ซึ่งจริง ๆ แล้ว ผมบอกก่อนเลยว่า ผมคนเก่าอ่ะไม่เป็นคนไม่มีศาสนา แต่กลายว่า เลย ผมกล้าพูดได้ว่า
ลืมไปหมดเลย
ทุกวันนี้ผมกับคนเดิมอ่ะ
อืม
ไม่ใช่คนคนเดียวกัน
อืม
จนในที่สุดอ่ะเวลาก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนในที่สุดผมได้กลับบ้าน
ครับ
บ้านที่ผมกลับไป ผมยังคิดว่าไม่ใช่บ้านผมเลย ทั้งที่มันเป็นบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่เกิด
อืม
ก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่บ้านผม ผมต้องใช้เวลาอีกประมาณหลักเดือนน่ะจนในที่สุดผมเริ่มจำแม่ผมได้ เริ่มจำเพื่อนผมได้ เริ่มจำพ่อผมได้ เริ่มจำทุก ๆ คนได้ แต่ความจำมันกลับมาไม่หมดนะ
ครับ
มันหมายความว่าผมกลายเป็นคนอีกคนไปเลย ไม่ใช่คนคนเดิม ผมต้องบอกว่าผมเริ่มพูด ผมเริ่มสังเกตตัวเองว่า ผมเริ่มพูดอย่างมีเหตุผล เริ่มพูด เริ่มมีธรรมะเข้ามาแทรก ซึ่งจริง ๆ แล้ว ผมบอกก่อนเลยว่า ผมคนเก่าอ่ะไม่เป็นคนไม่มีศาสนา แต่กลายว่า ผมตอนเนี้ย มีทุกศาสนาอยู่ในตัวคนเดียว บาป7ประการของคริสต์ศาสนาศีล5ข้อ8ข้อ10ข้อของศาสนาพุทธ ผมรู้เกือบหมดอ่ะจนในที่สุดผมได้เข้าใจว่าศาสนาเนี่ย มันรวมกันเนี่ย เป็นทั้งหมดเนี่ย มันก็จริงอย่างที่เขาสอนมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ย ศาสนาคือมันมาจากที่เดียวกัน ถ้าอยากรู้เรื่องเนี้ย ผมเขียนต้องย้ำก่อนว่าผมเขียนทั้งหมดลงไปใน Facebook ถ้าอยากรู้ติดตามลองติดตามชื่อนี้แล้วกันครับเบลเฟกอ BAAL แล้วก็เว้นวรรค PHEGOR ไปลองหาอ่านดูครับ แต่มันน่าจะนานแล้วมั้งผมเขียนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะ
นี่ครับเป็นเรื่องราวที่มาเล่าสู่กันฟังในขณะที่เกิดอุบัติเหตุหนัก
หลังจากเกิดอุบัติเหตุ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วความรู้สึกที่ ได้เรียกได้ว่า ไม่ได้รับรู้แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้รับรู้แล้วแล้วไปเจออะไรบ้างเนี่ยที่เขาเล่ามา อันนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังครับ
เอางี้ๆดีกว่า ผมขอยกตัวอย่างระหว่างโลกนี้กับโลกที่ผมข้ามมา ผมต้องบอกก่อนว่าภพชาตินี้กับต้องเรียกคำว่าชาตินี้กับชาติหน้าดีกว่า ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลย มันเป็นแค่ภพภูมิที่กำลังจะข้ามไปโดยที่ใช้ความตายหรือชีวิต เป็นเขาเรียกอะไรเป็นค่าใช้จ่ายในการข้ามภพนั้นน่ะ อย่างสมมุติว่าอย่างสมมุติชาติที่แล้วก็คือประเทศไทย ชาติหน้าก็คือลาว มีค่าใช้จ่ายในการข้ามภพก็คือชีวิตนั่นแหละ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าทำไมผมถึงกล้าพูดเรื่องนี้ได้ เพราะว่า ผมต้องบอกก่อนว่าชาติที่แล้วของผมเนี่ย หรือหลังหรือก่อนที่ผมจะตายหรือก่อนที่ผมจะหลับไปหรือเสียหรือเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ย ผมบอกกันนะว่าผู้กองเบนซ์รู้จักใช่ไหมครับ ผู้กองเบนซ์น่ะ ชาตินู้นน่ะ ไม่มีเขาไม่มีตัวตนนะ ผู้กองเบนซ์ไม่มีตัวตนทั้งนั้นที่เขาดังมาดังมาขนาดนั้นน่ะ จนในที่สุดผมฟื้นขึ้นมา ผมก็เพื่อ เขาเรียกอะไรรักษาตัวเองมาเรื่อยๆจนในที่สุด ผมได้เจอผู้กองเบนซ์ เฮ้ยคนคนนี้ดังขนาดนี้ทำไมเมื่อก่อนไม่รู้จัก ตอนนี้ที่สุดถ้าเขาดังขนาดนี้เขาควรจะดังจะดังมากๆเขาควรจะแบบ มีคนติดตามเขามีคนให้ความสนใจของกับเขามากกว่านี้แต่กลับกลายเป็นว่า เขาเพิ่งมามีตัวตนหรือเราเพิ่งรู้จักเขาจากที่เราประสบอุบัติเหตุไปแล้วก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไง แต่ผมกล้าพูดเลยว่ามันต่างกันอย่างนี้เลยว่าชาติที่แล้วของผมอะไม่มีผู้กองเบนซ์แต่ชาติเนี้ยมีให้ดู แล้วผู้กองเบนซ์เนี่ยสอนธรรมะ ในแบบว่าถ้าเรียกว่าสาย